โลกุตรธรรมนี่มีคำว่ามีวรรณะเก้าเป็นต้นมาจนมักน้อยสันโดษใจพอสิ่งนี้เป็นสัจจะที่มันประกอบไปด้วยปัญญาเพราะคำว่าปัญญาหรือคำว่าความรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยปัญญาเนี่ยยังขยายความคนก็ยังเข้าใจไม่ได้เพราะคนไปปู้ยี่ปู้ยำคำว่าปัญญากลายเป็นเชโกไปหมดเอากับความรู้ความฉลาดไปเหมือนเชโกมันไม่ใช่มันเป็นความรู้ของโลกุตระมันก็ต้องมาขยายความโดยพยายามเข้าหาสภาวะเข้าหาเนื้อแท้ยืนยันแล้วก็ต้องมีมวลมีบุคคลประพฤติได้คนที่มีปัญญาเป็นอย่างนี้คนที่ไม่มีปัญญาเช่นยกตัวอย่างคนมีปัญญาจะเห็นจริงเห็นจังแล้วมาจนนี่ประเสริฐเห็นจริงๆเข้าใจเลยว่าประเสริฐและมันอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกคนจนน่ะมันต้องมีมวลมีหมู่พอสมควรทีเดียวอย่างประเทศไทยมีชาวชุมชนชาวโศกนี่มีหมู่มวลพอเพิ่งเกิดเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายกันได้จริงๆคนที่มีความเห็นแก่ตัวซ่อนอยู่ลึกๆโดยไม่รู้ตัวตอนนั้นจะเห็นว่าสังคมนี้เนี่ยมันเพิ่งเกิดเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายกันไม่ได้จริงเป็นความเห็นแก่ตัวจุกจุกจิกจิกยุกยุกจิกจิกในตัวเองแล้วก็เลยมององค์รวมมองสังคมนี้พึ่งไม่ได้แต่จริงๆเขาส่วนใหญ่ส่วนอะไรเขาสบายเขาพึ่งได้เขาจริงสบายแต่ตัวเองน่ะมันตะกระตะกรามโดยไม่รู้ตัวอยากได้อย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้ดังใจมีโน้นนี้ เนี่ยยังมีอยู่บ้างในชาวอโศกนี่